อาทิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงมีอยู่ อาทิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจงมีอยู่ อาทิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปในทิศมีอยู่ กาติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงมีกี่อย่าง กาติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจงมีกี่อย่าง กาติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปในทิศมีกี่อย่าง ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงมีห้าอย่าง สัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจงมีเจ็ดอย่าง ทาสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปในทิศมีสิบอย่าง กาตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจ โตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ด้วยอาการห้าอย่างอะไรบ้างสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปานา สัตว์มีลมปราณทั้งหลายทั้งปวงสัพเพภูตา ภูตทั้งหลายทั้งปวงสัพเพปุคคลา บุคคลทั้งหลายทั้งปวง สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนา สัตว์มีอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปาชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิเมหิปัญจหาการเรหิอโนติโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ด้วยอาการห้าอย่างดังนี้กาตเมหิสันตหาการเรหิโอติโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจง ด้วยอาการเจ็ดอย่างอะไรบ้างสัพพาอิทิโย หญิงทั้งหลายทั้งปวงสัพเพปุริสา ชายทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอริยา พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอนาริยา ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง สัพเพเทวา เทวดาทั้งหลายทั้งปวง สัพเพมนุสสา มนุ
ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพวินิปาติกา สัตว์ในอบายภูมิทั้งหลายทั้งปวงอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิเมหิสัตตหาการเรหิโอติโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติที่แผ่ไปโดยเจาะจง ด้วยอาการเจ็ดอย่างดังนี้กาตเมหิทาสหการเรหิติสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปในทิศด้วยอาการสิบอย่างอะไรบ้างสัพเพปุราติมายติสายสัตตา สัตว์ในทิศบุรพาทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปัจฉิมายติสายสัตตา สัตว์ในทิศปัจฉิมทั้งหลายทั้งปวงสัพเพอุตตรายติสายสัตตา สัตว์ในทิศอุดรทั้งหลายทั้งปวงสัพเพทักขินายติสายสัตตา สัตว์ในทิศทักษิณทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปุราติมายอโนทิสายสัตตา สัตว์ในทิศอาคเนทั้งหลายทั้งปวง สัพเพปัจฉิมายอโนทิสายสัตตา สัตว์ในทิศพายัพทั้งหลายทั้งปวงสัพเพ อุตตรายอโนทิสายสัตตา สัตว์ในทิศอีสานทั้งหลายทั้งปวงสัพเพทักขินายอโนทิสายสัตตา สัตว์ในทิศหรดีทั้งหลายทั้งปวง สัพเพเหติมายติสายสัตตา สัตว์ในทิศเบื้องล่างทั้งหลายทั้งปวง สัพเพ อุปริมายติสายสัตตา สัตว์ในทิศเบื้องบนทั้งหลายทั้งปวง อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิเมหิทาสหการเรหิติสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปในทิศด้วยอาการสิบอย่างดังนี้สัพเพสังสัตตานังปีระนังวัชเชตวาอภิรนายา เว้นจากการบีบคั้นไม่บีบคั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อุปาทังวัชเชตวาอนุปคาเตนะ เว้นจากการฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะ เว้นจากการทำให้เดือดร้อนไม่ทำความเดือดร้อนให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะ เว้นจากการย่ำยีไม่ย่ำยีสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงวิเหสังวาเชตวาอวิเหสายา เว้นจากการเบียดเบียนไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโน ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอย่าได้มีเวรสุขิโนโหนตุมาทุกขิโน จงเป็นผู้มีความสุขอย่าเป็นผู้มีความทุกข์สุขิตาตาโหนตุมาทุกขิตาตาติ จงเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความสุขอย่าเป็นผู้มีตนถึงแล้วซึ่งความทุกข์เลยอิเมหิอัตตา การเรหิสัพเพสัตเตเมตตายติติเมตตา ชื่อว่าเมตตา เพราะประพฤติรักในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยอาการแปดอย่างเหล่านี้ตังธัมมังเจตยติติเจโต ชื่อว่าเจโต เพราะคิดถึงธรรมนั้นสัพพะพยาปาทปริยุทธานิมุจจติติวิมุตติ ชื่อว่าวิมุตติเพราะพ้นจากพยาบาทและปริยุทธานากิเลสทั้งหลายเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติ จิตมีเมตตาด้วยเป็นเจโตวิมุตติด้วยเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เมตตาเจโตวิมุตติดังนี้แล
ข้าศึกของพรหมวิหารสี่ เมตตาเจโตวิมุตติ มีราคะเป็นข้าศึกใกล้ มีพยาบาทเป็นข้าศึกไกล กรุณาเจโตวิมุตติ มีโทมนัสเป็นข้าศึกใกล้ มีวิหิงสาเป็นข้าศึกไกล มุทิตาเจโตวิมุตติ มีโสมนัสเป็นข้าศึกใกล้ มีอารติเป็นข้าศึกไกล อุเบกขาเจโตวิมุตติ มีอัญญานุเบกขาเป็นข้าศึกใกล้ มีราคะ และปฏิฆะเป็นข้าศึกไกล